อ่ะไปต่อแล้วกันจากเรื่องของโคคุณชนะเวลาคุณจะไปขอนอนกับใครสักคนหนึ่ง
โอ๊ย
เฮ้ย อย่าหลอกให้คุณชนะ นอนกับใครอะ
ไปขอนอนทำไมเล่า
เข้าข่าว คุณดูนี่ถ้าคุณจะขอนอนกับใครสักคนหนึ่งจะต้องทำยังไงคุณผู้ชมไม่ต้องคิดหาวิธีนะคะคุณชนะคุณอ่ะไม่ต้องตอบเก็บไว้เป็นความลับก็ได้ลองไปดูคลิปนี้ว่าน้องจูเนียร์คนนี้จะทำแบบไหน
เออ
เอาเอาแย่งของหนูเหรอ แย่งที่นอนหนูเหรอ
เจ้าของว่าสิไปหาแม่เนาะ
พ่อจ๋าแย่งที่นอนหนูได้ยังไง โอ้ย ดูดู ดูทำเข้า ผ้าห่มก็ห่มคนเดียวอีกพ่อจ๋าดู เหยียบหัวพ่อจ๋าแล้วนะ เอาผ้าห่มไปคนเดียวเหรอ
จูเนียร์
โอ๊ย
จูเนียร์หนูจะหนูจะเล่นหรือหนูจะทับลูกหนูต้องเลือกหนูจะฆาตกรรมหรือหนูจะทำอะไร
สงสาร
ตายตายแน่
โอ๊ยหนู
โอ้ตายแล้วจูเนียร์ต้องขออภัยเรียกว่าหนูน้อยคนนี้ต้องใช้คำว่าหนูน้อยเชือกนี้แล้วกันนะ
เออ
ค่ะ
ครับ
จะนอนไหมหรือยังไงอยากเล่นอ่ะเล่นโอเคพ่อพ่อหนุนจูเนียร์นอนได้
เออ
อืม
แต่จูเนียร์จะนอนก่ายพ่อนะ
อา เออ ๆ ๆไก่มา
อ่ะจูเนียร์ก่ายยังไงเอาแขนออกมาเออโอ้หัวหัวพ่อหายไปเลย
เฮ้ยโอ้โฮ
เฮ้ย พ่อ
พ่ออยู่ไหนพ่อพ่อหายไปไหนอ่ะพ่อตื่นมาเล่นด้วยกันก่อนแหมเอ๊ะไม่รู้เหมือนกันอยากนอนกับพ่อจ๋าหรือว่าอยากจะแกล้งพ่อกันแน
<laughs>
แย่งที่นอนห่นูได้ยังไง หลับแล้วอ้าปากแล้ว อ่ะไม่ลุกใช่ไหม ไม่ลุกใช่ไหมอ่ะทับเลย แย่งของหนูเหรอ อ่ะ ดูค่ะแม่แม่ พ่อจ๋าแย่งของหนูเหรอ
โอ้ยคุณน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ๊ย มีซบมีอิง
เห็น เห็นล่าสุดคุณพ่อนี่กระดูกแตกไปแล้วนะครับ
คือกระดูกหลังอะแตกละเดี๋ยวจะต้นคอจะเริ่มร้าว
<laughs>
โอ๊ย จูเนียร์
คุณ จูเนียร์น่ารักมาก
อา น่ารัก
คือด้วยความที่ว่าเขาเป็นช้างเนาะเขาก็
ค่ะ
อืม
เขาไม่รู้หรอกว่าตัวเขาอะใหญ่อะ
อืม
เออ
จริง
เขาคิดว่าเขาเป็นแมวเป็นหมาเป็นแบบ
ตัวเล็ก ๆ น่ารัก
เด็กน้อยอะตัวเล็กน่ารักเป็นเป็นลูกลูกแมวลูกหมาด้วยอะ
อะไรอย่าง
เออ
ก็ขึ้นมาคลอเคลียร์กันนะคุณผู้ชมอันนี้เป็น
นั้น
ครับ
ความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าของช้างกับน้องจูเนียร์นะคะคือเขาติดพ่อมากเลยอ่ะไม่รู้โตขึ้นมาจะทำยังไงเหมือนกัน
ค่ะ
นั่นดิ
ตอนเด็กๆเนี่ยคือพ่ออาจจะดูแลแต่โตมาต้องมานอนทับพ่ออย่างเงี้ย ไม่ได้แล้วนะ
โอ้โฮ
ลูกนะเออแต่ว่าคือตอนนี้เรื่องราวของน้องจูเนียร์เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นช้างเน็ตไอดอล
อืม
ค่ะ
ในโลกโซเชียลนะก็สร้างความน่ารักความบันเทิงให้กับใครหลายๆคนที่เครียดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ
เอาล่ะ